เล่น Dandy World ของปลอมกัน นี่คือหน้าตาของ Dandy World ของปลอม เราจะเอาอัน goob นะเจ้า goob ได้ไปกับเพื่อนไหมอ่ะ อุ้ยได้ไปกับเพื่อน มีแคปแมปบอกแคปแมปบอกดีมีเคแมป มีความนี่ อันหนึ่งต้องตามหาเห็นไฟรางงานนะอยู่หน้าลิฟต์ เพราะเราบังคับไม่เป็น ไปจ้า นำมันมาจากไหน กลับไปของโฆษณา โฆษณาก็แค่มารบกวนใจเย็นไว้อย่าไปคลองอย่าไปเครียด ชั้นสอง ชั้นสองโบ้เหรอไอโบ้เก็บไอโบ้ชั้นสองเป็นไปไม่ได้นะ เก็บเติมพลังงานก่อน มีเพื่อนเราถึงวิ่งเล่นวิ่งไล่วิ่งไล่วิ่งนะ เข้าลิฟต์
มันใช้เน็ตเล่นหรือเปล่า
อย่าไปคมอย่าไปเครียด อย่าไปสนใจ
แล้วแล้วมันต้องใช้เน็ตเล่นไหมหรือไม่ต้อง
ไม่รู้อ่ะไม่รู้ ปอม ปอมปอมสามปอมสามมาดูกัน Dandy World ของปลอม เจอเจ้าแดนดี้ เจอแดนดี้ปลอมสามมันเป็นไปไม่ได้ มันจะเวอร์เกินไปแล้ว เรามีอยู่สามหัวใจเนาะ ทีมฟัวเฝ้าใครๆก็ไปไม่ได้
สงสัยกินโปรตีนไม่เพียงพอพระเอกคนนี้เลยหันมากินเนื้ออสูรจ้ะกับเรื่อง
ฮ่า ฮ่าอืม ลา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  เจน นี่ อ่านแล้ว โอ้ยโบ ปลอมสี่แล้วจะมีคนเรียกกับเราไหมอาจารย์นะ พี่พี่ อ้าวแพโบอีกแล้วเหรอ